ค่ะ เดี๋ยววันนี้ เราจะมา ลองใช้แอปพลิเคชั่น Facebook นะคะ ให้ ผู้ใช้งานนะคะ คลิกเข้าไปที่ Facebook นะคะ ที่เราติดตั้งแล้ว ถ้าใครยังไม่เคยสมัครสมาชิก เราก็คลิกที่ปุ่มสมัครใช้งาน Facebook นะคะ จะเข้ามาที่หน้าจอนี้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นใช้งาน ก็ใส่ชื่อนามสกุลลงไปนะคะ แล้วก็ โปรดระบุชื่อของคุณ เพื่อให้ค้นหาเจอได้ง่ายขึ้น ค่ะ เมื่อระบุเสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปนะคะ จากนั้นนะคะก็ ระบุวันที่เกิด เดือนแล้วก็ปีพศนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเช่น กรอกวันที่เกิดแล้วก็คลิกถัดไป จากนั้นนะคะ ให้เลือกเพศว่าคุณเป็นเพศอะไร เพศหญิง กดถัดไป จากนั้นระบุเบอร์โทรศัพท์นะคะ เสร็จแล้วกดถัดไปนะคะ หรือจะใช้ที่อยู่อีเมลก็ได้นะคะ สร้างรหัสผ่านของคุณโดยที่ ต้องป้อนรหัสผ่านอย่างน้อย 6 ตัว แล้วให้ผสมกันทั้งตัวเลขตัวอักษรนะคะ ห้าม มีเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ก็ลงมือกรอกรหัสผ่านได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้กดปุ่มถัดไป แล้วก็กดปุ่มสมัครใช้งานนะคะ ตอนนี้ระบบ ของเราเนี่ยได้ผิดพลาดต้องลองใหม่ ก็คือยังสร้างไม่ได้นะคะ ก็กดยกเลิกไปก่อน แต่ถ้าสมมติว่าใครมีบัญชีแล้วนะคะ เรากดปุ่มข้างล่างเลย แล้วเลือกเข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็กรอกอีเมลที่ เป็นบัญชีผู้ใช้งานจริงนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะเข้ามาหน้า Facebook ของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ไปที่เมนู ด้านล่างนะคะ จะมีเมนูอยู่นะคะ แล้วไปเลือกที่คำว่า เพจของคุณนะคะ จากนั้นนะคะ เพจที่เราสร้างเอาไว้เนี่ย เราจะเห็นชื่อเพจเยอะมากเลยนะคะ แต่ถ้าเราจะทำการสร้างเพจใหม่ เราต้องคลิกที่ปุ่มสร้างเพจนะคะ เริ่มต้นใช้งาน แล้วเราก็ระบุหมวดหมู่ที่เราต้องการจะสร้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะขายสินค้า ขายสินค้าเนี่ยก็จะเป็นบริการในท้องถิ่นช้อปปิ้งค้าปลีกกีฬาและสันทนาการอสังหาริมทรัพย์กฎหมายร้านอาหารนะคะ ลองเลือกบริการในท้องถิ่นแล้วกันนะคะ แล้วตอบถัดไป ต้องการตั้งชื่อเพจนี้ว่าอะไร เราก็ตั้งชื่อไปว่า สินค้าดีๆ ตำบลนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอาจจะตั้งเป็นชื่อร้านค้าของเราก็ได้นะคะ จากนั้นกดที่ปุ่มถัดไป ต้องการเพิ่มที่อยู่หรือไม่ ถ้าต้องการเพิ่มที่อยู่ อย่างยกตัวอย่างเช่นเราอยู่จังหวัดนครราชสีมา เราก็ search นครราชสีมาอยู่อำเภออะไร ถ้าอยู่อำเภอพิมายใช่ไหมคะ ก็ search หาอำเภอพิมายมีไหมคะ ลบนครราชสีมาก่อน search หา ใช้อำเภอพิมายเป็นแหล่งที่ตั้งนะคะ แล้วจากนั้น เราก็กดปุ่มถัดไป แล้วเขาก็ให้เพิ่มรูปหน้าปกหรือรูปโปรไฟล์นะคะ เราก็เลือกที่เพิ่มรูปโปรไฟล์ แล้วจากนั้นก็ดำเนินการต่อ เลือกรูปภาพจากอัลบั้มนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จะเลือกรูปภาพของสินค้าชุมชน อันนี้ทำไว้แล้ว ทำเป็นกราฟิกไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสอน ตัดต่อภาพอีกโปรแกรมหนึ่งเนาะ แต่อันเนี้ยโปรแกรมเนี้ย Facebook เขาก็มีให้กำหนดฟิลเตอร์ได้นะคะ ฟิลเตอร์แบบต้นฉบับ วินเทจ สปริง ฤดูร้อนแบบ Fall Winter ลองเลือกแบบอัตโนมัตินะคะ หรือเลือกเป็นวินเทจ หรือเราอาจจะเพิ่มข้อความเพิ่มสติกเกอร์ในสติกเกอร์ที่เขาให้ใช้งานก็ได้นะคะ ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็ตอบว่าใช้ด้านบน ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของการใส่รูปเพิ่มหน้าปก แล้วก็รูปโปรไฟล์นะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มรูปหน้าปก เราก็ต้องกดเพิ่มรูปหน้าปกข้างบนนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ไปเลือกรูปภาพ แล้วก็กดบันทึกค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มทั้งรูปหน้าปกแล้วก็รูปโลโก้ แล้วจากนั้นก็มากดปุ่มเรียบร้อย กดปุ่มเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ชื่อเพจมา1เพจที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ โอเค ขึ้นมาข้างล่างสุดเลยนะคะ ตอบคลิกเข้ามาแล้วก็ตอบถัดไปเชิญเพื่อน เราอาจจะเชิญเพื่อนที่มีรายชื่ออยู่แล้วนะคะ หรือเราจะเชิญเพื่อนอีกวิธีหนึ่งเนาะ ทีนี้เราก็จะมาตั้งค่าต่างๆใน Facebook นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะสร้างปุ่มดำเนินการ คลิกเข้าไปเลย อยากให้ผู้ใช้งานหรือลูกค้าเนี่ยมาสั่งซื้อหรือเลือกซื้อนะคะ เราก็สร้างเป็นปุ่มเลือกซื้อเนาะ แล้วกดบันทึกหรือเราจะสร้างเป็นปุ่มเลือกซื้อเราลิงก์ไปยังหน้าเพจ Facebook ของตำบลหรือเพจของสินค้าขายของก็ได้นะคะ จากนั้นกดปุ่มบันทึก อ๋อ ต้องมีป้อนชื่อลิงก์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะต้อง Copy ลิงก์ที่เป็นเพจของดีตำบลนะคะ เดี๋ยวขอกลับไปที่หน้าเพจ สินค้าตำบลชีวานนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ไปที่เมนูเพิ่มเติมด้านล่างนะคะ เขาจะเขียนว่าคัดลอกลิงก์ไปยังเพจนะคะ เราก็คลิกคัดลอกลิงก์ไปยังเพจ แล้วก็จะกลับมาที่เพจของเรานะคะ ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ไปที่สร้างปุ่มดำเนินการเหมือนเดิม ไปที่ปุ่มเลือกซื้อเลย แล้วก็คลิกวางลิงก์นะคะ วางลิงก์ลงไป จากนั้นกดปุ่มบันทึกค่ะ เมื่อกดปุ่มบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นเครื่องหมายถูกขึ้นมา แล้วก็ปุ่มก็จะเปลี่ยนเป็นเลือกซื้อเลย ทีนี้เราลองมาดูในมุมมองของบุคคลที่จะใช้งานนะคะ ก็จะเป็นรูปไอคอนตาเนี่ยค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ เราก็จะเห็นว่าถ้าคนที่เข้ามาใช้งานดูเนี่ย จะเห็นปุ่มเลือกซื้อเลยเนาะ แล้วก็จะมีปุ่ม Messenger เนาะ โอเคค่ะ ทีนี้เราจะกลับมาที่หน้าแก้ไขเพจของเรานะคะ เราจะใส่รายละเอียดลงอะไรลงไปบ้างนะคะ เรามาดูที่เมนูของรูปภาพ รูปภาพเนี่ยเราควรจะเพิ่มสินค้า หรือภาพตัวอย่างลงไปสัก1หรือ2รายการนะคะ แล้วเราอาจจะโพสต์ว่า เชิญชวนในการเลือกซื้อสินค้า เชิญชวนซื้อสินค้าของตำบลนะคะ หรือเราจะโพสต์อะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นคอนเทนต์ที่ดูน่าสนใจนะคะ อาจจะใส่ปุ่มไอคอนต่างๆ ให้ดูแบบน่าสนใจ จะได้มีคนเข้ามาติดตามเพจเยอะๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อาจจะแท็กไปที่ NRU นะคะ แล้วก็ NRU-U2T ขีดกลางนะคะ ขีดกลาง U2T แบบนี้ก็ได้ค่ะ พอเราโพสต์สินค้าแล้วเนี่ย เราก็กดดำเนินการต่อ ตอนนี้เรายังไม่ได้โปรโมทเพจอะไรเลยนะคะ ถ้าเราโปรโมทเพจเราจะเสียเงิน ให้เรากดเผยแพร่ไปก่อนนะคะ กดปุ่มเผยแพร่ ค่ะ รูปที่เราโพสต์เมื่อกี้นะคะ มันจะมาอยู่ในเมนูของรูปภาพ เมนูของรูปภาพนะคะ เราก็จะเห็นภาพทั้งหมดที่เราโพสต์นะคะ เมนูของรูปภาพเราสามารถเพิ่มรูปอะไรเพิ่มเติมลงไปได้อีกนะคะ หลายๆรูปเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราจะเพิ่มรูป ตัวอย่างที่เป็นสินค้าขายของนะคะ พอเราคลิกเลือกรูปแล้วก็ตอบตกลง แล้วก็ดำเนินการต่อเผยแพร่นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างในการเพิ่มรูป เพิ่มรายละเอียดรูปภาพนะคะ หรือเราจะสร้างเป็นร้านค้าก็ได้นะคะ ร้านค้าอันนี้ต้องสร้างในเดสก์ท็อปนะคะ พอดีว่าสร้างในมือถือก็เลยใช้งานไม่ได้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูที่เมนูของการโพสต์นะคะ ของการโพสต์ คือตอนนี้เราโพสต์ไปละ1รายการ โพสต์เพื่อที่จะให้ผู้ชมเข้ามาชมก่อน หรืออาจจะเพิ่มเพื่อนนะคะ มันจะมีปุ่มเพิ่มเพื่อนอยู่ข้างล่างค่ะ เราก็อาจจะเพิ่มเพื่อนที่มีอยู่แล้วเนาะ ก็คลิกยืนยันยืนยัน เขาจะได้มาดูเพจเรานะคะ แล้วก็จะมีปุ่มฟีดข่าว ฟีดข่าวก็จะเป็นข่าวที่สำคัญสำคัญเนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นมาดูแต่ละรายการนะคะต่อมานะคะ เดี๋ยวจะขอสอนวิธีการใช้งาน Marketplace นะคะ